วิชาชีพสื่อ ออกแถลงการณ์ฮะ ขอให้รัฐยกเลิกมาตรการจำกัดเสรีภาพประชาชนและสื่อมวลชนตามพรกฉุกเฉิน หกองค์กรมีอะไรบ้างครับโอ้โหคือมัดรวมกันมาเลยอะนะฮะสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์สหภาพแรงงานกลางสื่อมวลชนไทย มัดรวมกันมาเลยฮะ นี่ ออกแถลงการณ์ครับ บอกว่ากังวล กับสิ่งที่รัฐบาลได้ออกข้อกำหนดมาตามพรกฉุกเฉิน เรื่องมาตรการเพื่อมิให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันทำให้เกิดความเข้าใจผิด คุณผู้ชมครับ ในแถลงการนี้นะครับได้บอกว่าตลอดระยะเวลาเกือบสองสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากรัฐบาลจะเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องขององค์กรแล้ว ในทางกลับกัน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพลเอกประยุทธ์ได้โพสต์ Facebook อีก ในทำนองที่ว่าจะใช้มาตรการในข้อกำหนดอย่างจริงจังกับสื่อมวลชนคนดังหรือเพจต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับองค์กรก็เลยออกมาเป็นจดหมายฉบับนี้ ตัวเล็กนิดนึงผมสรุปให้ หนึ่ง ยืนยันการยืนยันที่จะใช้ข้อบังคับข้อกำหนดของนายกประกอบกับความพยายามของรัฐบาลที่จะข่มขู่และดำเนินคดีกับประชาชนที่ใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญ ย่อมเป็นการแสดงเจตนาที่ชัดเจนที่ต้องการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความเห็น ทั้งของประชาชนและสื่อมวลชน สอง การอ้างว่าจำเป็นต้องใช้มาตรการในการจัดการกับ fake news หรือว่าข่าวปลอม เป็นข้อกล่าวอ้างที่ปราศจากความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวของรัฐบาลในการสื่อสารกับประชาชน อันเป็นผลมาจากการบริหารราชการที่ผิดพลาดของตัวนายกเองทั้งสิ้น ข้อนี้ถ้าแปลไทยเป็นเป็นไทยพูดง่ายๆก็คือ รัฐบาลลองมองย้อนกลับไปซิว่าก่อนหน้านี้ ไอการสื่อสารที่มันออกมาต่างๆนานา มันมาจากความผิดพลาดของฝั่งรัฐบาลเองเนี่ย มากน้อยขนาดไหน มากน้อยขนาดไหน ผมเชื่อว่าประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมน่าจะพอจำกันได้ถามว่าสื่อพลาดไหมยอมรับครับมีพลาดแต่รัฐบาลเองก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าเช้าพูดอย่างบ่ายพูดอย่างเย็นพูดอย่าง สบคชุดใหญ่ประกาศอย่างชุดเล็กประกาศอย่างสธจังหวัดพูดอีกอย่างหนึ่ง ผมยังจำได้เลยฮะ หลายเรื่องมาก ต้องออกมาแก้ไขที่หลัง แล้วแบบนี้ จะมาตามเอาผิดสื่อได้ไหม ในเมื่อถ้ามันผิดมาตั้งแต่ต้นทางอันนี้ผมตั้งคำถามนะฮะ ผมตั้งคำถามว่าสมมุติถ้ามันผิดมาตั้งแต่ต้นทางยกตัวอย่างเช่นประกาศของสบคที่มาตอนเที่ยง มันออกมาแบบเนี้ยสื่อก็เอาไปเล่นกันหมดแล้วตลอดบ่ายเลย พอมาตอนเย็นออกอีกแบบนึงขอแก้ไขข้อมูลเอาแบบนี้ทำยังไงฮะ แบบนี้โดนไหมฮะ แบบนี้โดน fake news ไหมฮะ อ่ะอันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สอง สื่อเองก็ไม่ใช่ว่าจะโยนไปให้รัฐบาลอย่างเดียว สื่อเองก็บอกว่าคือเคยนำเสนอข่าวที่คลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงแต่มิใช่เป็นการจงใจสร้างข่าวปลอมตามที่รัฐบาลหรือ ไอ โอ ของฝั่งรัฐบาลตีตราเนื่องจากว่าการเสนอข่าวที่คลาดเคลื่อนเหล่านั้นไม่ได้มีเจตนาสร้างข่าวเท็จเพื่อหวังผลให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดความเสียหายหากแต่เป็นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนในรายละเอียดของการนำเสนอเชิงวารสารศาสตร์ซึ่งสื่อที่นำเสนอก็ได้รับผลกระทบไปเองแล้วไงก็คืออะไรครับความน่าเชื่อถือของสื่อนั้นคุณก็จะลดลงไปเองก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนี่คือข้อแถลงข้อที่สองครับข้อที่สามครับองค์กรขอให้สื่อมวลชนและผู้ประกอบวิชาชีพสื่อทุกแขนงร่วมกันแสดงออกในทุกรูปแบบเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรการตามข้อกำหนดดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันแล้วการนำเสนอข่าวก็ขอให้ระมัดระวังให้เป็นไปตามหลักจริยธรรมวิชาชีพสื่ออย่างเคร่งครัดเพื่อมิให้รัฐบาลนั้นนำมาเป็นข้ออ้างนี่ฮะในการจำกัดเสรีภาพการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนคุณผู้ชมครับดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปองค์กรบอกว่าจะมีกิจกรรมที่แสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะฮะที่มีพี่เคนนครินทร์ไปร่วมด้วยมีคุณสุทธิชัยหยุ่นด้วยมีคุณกิติสิงหาปัตย์ด้วยนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็กระทบกระเทือนกันหมดเพราะว่าสื่อเนี่ยก็เยอะนะครับยุคนี้สมัยนี้ทั้งสื่อหลักสื่อทีวีสื่อออนไลน์นะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อแต่ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้เป็นประเด็นที่